นันทพรจ๋า
จ๋า
คือว่านันทพรจะไปไหนเดี๋ยวจ๊ะ
อ๋อ นันจะรีบไปตลาดจ้าขอตัวนะจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนสินัน นันจะแป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะพี่สุรินยอขอเวลาสัก3 นาทีได้ไหมขอคุยกับนันทพรได้หรือเปล่า
ตั้ง3 นาทีเลยนะจ๊ะ
3 นาทีแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนะขอเวลาพี่ตั้งสติแป๊บหนึ่งนะ
เร็วๆนะจ๊ะ
นิดเดียวนะนิดเดียวนะ
จ้ะจ้ะ
โอ้เอ้ยเรามาถึงหน้านันทพรทีใดไม่กล้าบอกรักทุกทีไม่ได้ต้องเรียกกำลัง
อะไรของพี่เขาเนี่ย
เดี๋ยว
ใจตัวเอง
ไอ้สุรินยา
จะครับ
มาคุยกับแม่ซื้อไงฮะ
คุยกับแม่ซื้ออยู่
เห็นหน้ามึงแล้วไม่สบอารมณ์
ไม่ได้ ต้องเรียก กำลังใจ นันทพรจ๊ะนันทพรจ๋าฉันรักเธอเธอรักฉันเรามารักกันสู้ซ่าสู้ซ่า
ฮะ
อึ๊บ ต้องบอกรักให้ได้
ทำไมเป็นงั้น
นั่นน่ะสินันทพรจ๋า
จ้า
คือว่าพี่สุรินยอคนนี้มีเรื่องอยากจะบอกนันทพรจ้า
บอกเลยจ้ะ
คือว่า คือพี่ขอยืมตังค์หน่อยสิ
โอ้
ตายแล้ว
ไม่ได้หรอกจ้ะ
ทำไมเหรอจ๊ะ
นานเอาไว้ส่งบ้าน
เหรอคือว่ารถพี่กำลังจะโดนยึดนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งนะขอพี่หลุดปากไปขอเวลาอีกนิดนึงนะ
จ้าจ้า
โอ้ยตายแล้วมาถึงหน้านันทพรทีไปขอยืมตังค์เขาไม่ได้ต้องอีกทีหนึ่งนันทพรจ๊ะนันทพรจ๋าฉันรักเธอเธอรักฉันเรามารักกันสู้ซ่าสู้ซ่า
โอ้ โอ้โห เดี๋ยว เบล
ครับ
ปีนี้ขนาดนี้ปีหน้าพี่ว่าหนูบ้าแน่ๆเลย
ใกล้แล้วล่ะ คือว่านันทพร
จ้า
พี่ได้แล้วจะตั้งสติได้แล้วคือว่าพี่สุรินยอคนนี้อยากจะบอกกับนันทพรว่า
จ้าจ้า ว่าอะไรล่ะจ๊ะ
นันทพรอาบน้ำมาหรือยังจ๊ะ
จะบ้าเหรอ ก็อาบนะสิ
นันทพรอาบแล้วเหรอ
คนบ้าที่ไหนเขาจะไม่อาบน้ำแล้ว
นำชัยไง
นั่นไม่ได้พูดนะ
มีอยู่คนเดียวเท่านั้นแหละโรงเนี้ย
ไม่ได้พูดนะ
นี่
ที่เรา
ใครบอกเขาไม่อาบน้ำ
ทำไมอ่ะ
7 วันเขาอาบทีนึงไม่รู้เรื่อง
นี่คิดว่านะถ้าเกิดได้ตังค์มาก้อนหนึ่งจะสร้างห้องน้ำให้กับ <laughs> น้ำชัยเลย
เรื่องนี้นั้นไม่เกี่ยวนะจ๊ะ
ไม่เป็นความจริงนะครับ
อะไรนะ
เสียงใคร
นันทพรจ๋าพี่พูดจริงๆเลยนะ
จ้ะ
คือว่า จะพูดแล้วนะ
จ้ะพูดเลยจ้ะ
พี่จะพูดแล้วนะ
พูดเลยจ้ะ
จะบอกว่าพี่สุรินยอคนนี้รักนันทพรจ้า โอ้ยกว่าจะบอกได้เนาะ
ยังมีเหมือนคนอื่นอยู่ด้วย ฉันจะรอดไหมเนี่ย
รักจริงนะ
พี่สุรินยอ
จ๋า
พี่จะบ้าหรือไงฮะนันทพรเป็นผู้หญิงนะมาบอกรักฉันกลางลู่กลางทางแบบนี้นันก็อายคนอื่นเขาแย่สิจ๊ะ หรือว่า พี่เห็นว่านันไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้วแต่ว่านันยังมีพี่ชอนนะพี่ชอนน่ะก็เปรียบเป็นเหมือนพ่อเหมือนแม่ของนันทพร
เปล่า
ไอ้นั้น
ถ้าพี่รักฉัน
เอาแค่แม่พอไม่ต้องถึงพ่อ
ก็เหมือนกันนะจ๊ะพี่ได้ทั้งสองอย่างเลย
โอ้ไม่เอา เดี๋ยวเขารู้กันหมด
ก็ ถ้าพี่รักฉัน
จ้ะ
พี่ก็ ไปขอกับพี่ชอนสิจ๊ะ
จริงนะ
ไปเถอะนะ
ไปแล้วเหรอนันทพร
ดีใจ
พี่ชอน
อะไร
พี่ชอนครับคือ
อะไร ไม่ครับกูหลวม นี่สุรินยอ
จ๋า
ได้ยินแล้วใช่ไหม
ได้ยินจ้า
เมื่อกี้ที่นันทพรพูดอ่ะไอ้ไม่ต้องมาถูกนะไอ้ บ้ามาถูกนะตัวเดี๋ยว
จะนวดให้พี่ชอนน่ะ
ไม่ต้องไม่ชอบที่โยนตบ เนี่ย จะบอกอะไรให้ตัวน่ะเป็นผู้ชายชอบคอผู้หญิงเขาแต่มาบอกรักผู้หญิงเขากลางทุ่งกลางทางมันมีที่ไหนให้สุรินยอเมื่อกี้ที่นันทพรน้องสาวกูพูดน่ะมันก็เป็นเรื่องจริงถ้าเกิดเองรักน้องสาวเขาจริงอะนะไปสู่ขอที่บ้านเขาสิทำให้ถูกต้องตามขนบประเพณีไม่แน่นะกูอาจจะยกให้ก็ได้
จ้า จริงนะพี่ชอนชัยโย
ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองมึงไปให้ครบเลย3 จังหวัดเนี่ย
ชัยโย โอ้โห กว่าจะมีรักสักทีมันยากเย็นเช่นนี้ตายแล้วแม่ อย่าลืมนะเดี๋ยวเก็บเงินสักก้อนหนึ่งจะไปขอนันทพรกับพี่ชอนถึงที่บ้านเลยไม่ได้ต้องไปอาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวก่อน นันทพร